จุกกูว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้แล้ว ออนิว ออนิวอีซูซูนะครับ ดีแม็กฉลามบก สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมเดียวกับป้ายแดง ชม โอ้โห งามแห้งครับผม รถบ้านสภาพป้ายแดง แม็กเลือกเอาเลย อยากได้อะไร อยากให้จัดทรงแบบไหน แจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวจัดให้ รถบ้านหัวแต่เขาครับผม ด้านนงนั่นในสวยกิบหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับ สภาพป้ายแดงกิบกิบอุ้ยตะคงตะเข็บเดิมหมดครับพี่น้องครับ แน่นตึกเลย นี่ แน่นตึกเลย ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทคือเก่านะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบฟรีประกอบประกัน จัดให้หมดเสี่ยยะ ทอแอบแซบเล็กหน่อยครับผมแต่บอเบิ้ลบอตัดนะครับ รถเครื่องเดิมๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟ